ตะกร้าเยี่ยวน้อง ไม่ใช่ห้องน้ำน้อง มีของมาฝาก รับไหม รับไหมคะ
มาทำอะไรอ่ะ
เราว่าเข้าไปแล้วก็สิขุดขุดขุด
มันมีกลิ่นเหมือนฉี่แมวหรือเปล่าเนี่ย มันเป็นกลิ่นเหมือนฉี่แมวเหรอจ๊ะ ใช่ไหมจ๊ะ
ตะกร้าข้าวยายนะลูก น้องจะขี้ไม่ได้นะ
ขี้แล้วเหรอ
ขี้หน่อยแล้ว ไป
It's facing Canada.
เคี้ยวหยับหยับเคี้ยวหยับหยับ
Worldwide tour was a complete success. We have total coverall. Like when all your numbers.
แมว แมวไอแมวโง่ไม่มีใครรักแก
นายไม่สนใจหรอกคุณนายเป็นผู้ใหญ่พอ
คือคุณนายไม่ชอบ กู มีคนบอกคุณนายมันไม่ชอบกู มึงแล้วใครลงมิดเวลเน็ตโบสเราไม่มีหรอ
เก่งมากลูกเก่งมาก เก่งมาก
คือลงจริงๆหรือลงคือพูดจริงพูดเล่น
เมื่อไหร่น้องจะกินข้าวเองได้แม่จะได้ไม่ต้องป้อน เมื่อไหร่น้องจะกินข้าวเองได้คะน้ำก็ยังไม่กินเองเลย อย่างน้อยๆกินน้ำเองก็ยังดีนะ เขาเคี้ยวน้องเคี้ยวน้ำอ่ะ
น้อง น้ำก็แค่กลืนลงไปน้องอย่างโง่
เก่งมากคนเก่งคนเก่ง
นายมันโง่
คนเก่งคนเก่ง คนเก่งของแม่ ดื่มน้ำเข้าไปก่อน
โยมอ่ะวันนี้ขี้บ่นร้อนมาก
เรา อากาศร้อนมากเลยวันนี้
น่ารักอ่ะ
เก่งจังเลยป้าเห็นวิดีโอน้องตุลกับแม่ค่ะ ไปสายไม่ใช่เหรอ
ไปสายอะไร
ก็8 โมง
กูไปถึงแหละ
ทิ้งออกก็เกือบ8
8:20
โมง
ไปสายคือไปที่หลังรอบป่ะ
อ๋อ
ไปก่อนรอบไม่เรียกว่าสายนะ
แต่ว่าหนูจะออกแต่เช้าบอกไง แล้วหน้าไปขิงมันเลย
ก็ของป้าออก8:30 8:30หนูไปถึง8 โมง
ดูมือเขาดิ
เรายัง8:30เรายังไม่ออกเลย
ดูท่านั่งเขาดิหมดอะไรใจอยากมาก
มึงเคยดูอันนี้ไหมปิ่นไอเนี่ยที่ 25 25 21 อะ ที่มันเป็นนักกีฬาฟันดาบอะกับ นักข่าว มึงรู้สึกยังไง
ทำไมวันนี้มันร้อนจังเลย ขิงเปิดแอร์หน่อย
ไม่เปิดหรอกทำไมป้าต้องใช้หนูตลอดด้วย
อากาศร้อนมากเลย
กินข้าวได้หรือยัง ดูมันสิ
นั่งหมดอะไรตาอยาก
อะไรนะ
มีอะไรจะถาม
ว่า
รับผิดชอบการพัฒนาบุคลากรทางการเรียนรู้และการศึกษาที่เป็นผู้นำ คือ มันหมายถึงว่าอะไรวะ
ก็คือมึงเป็นคนดูแล คนที่เป็นคนดูแล ก็คือเหมือนพี่หวานดูแลไง กลุ่ม ในการรับใช้ ก็คือมึงเป็นคนดูแลกลุ่มงานนั้น
มึงเขียน SOP
หิวแล้วลูก
ไปกินขนมครกอ่ะ
หิวแล้วคะ
พรุ่งนี้กินขนมครกดีกว่า กูซื้อหนังสือเมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วกูซื้อหนังสือมาเล่มหนึ่งแล้วกูก็ไม่อ่านแล้วเดือนนี้กูก็ซื้ออีกแล้วแต่ว่าก็ยังไม่อ่านเล่มที่เดือนที่แล้วเลย ไม่ปิดทำไมไม่เปิดป้าดูมันวิดีโอคอลแต่มันไม่เปิดกล้อง
อืม
ทำงานอยู่
ปิ่นมาไหมวันนี้
ปิดไม่มาหรอกเนี่ย
เออ ยังไม่หายดีก็ไม่ต้องมา
มันมา
อ๋อคุณนายมันหกหมดแล้วลูก เก่งมากเลยเก่งมากเลยคนเก่งคนเก่งคนเก่ง
เบื่อ มาสายแม่งแล้ว หนูออกก่อน8 โมงเหอะ แล้วมั่วเลย หนูจำได้
ทำไมป้าลุกออกมาก็จะ8 โมงแล้วเพิ่งเห็นขิงไฟ
ดูเวลาก่อน
ปิดพัดลมหน่อยทีนี้มันพัด
น้องกินอะไรเยอะแยะไม่ต้องกินหรอก
เปิดไฟป้าให้ป้าหน่อยมันไม่สว่างเลย ชุดเปื้อนหมดอ่ะ
น้องน้องก็ไม่หลับแถมสะดุ้งตื่นตอนเช้าตลอดเลย
ทำไมพรุ่งนี้ป้าน้อยจะมาหายายเหรอ
หนูบอกไว้พรุ่งนี้ให้ยายน้อยมาหายาย
ยายน้อยว่าไง
เขาบอกว่าดูก่อนเขายุ่ง
แล้วอยากจะมา น้องดีขึ้นมากเลย แต่ยังไม่กินข้าวกินน้ำเอง ป้อนข้าวยังง่ายกว่าป้อนน้ำ ป้อนข้าวง่ายเพราะว่าหิว กินงับงับงับเลย แต่เวลาป้อนน้ำเนี่ย ป้อนยากมากเลย อันนี้ที่ห้อยก็กลับดีหมดแล้วนะ เก่งมาก แม่ยังไม่ได้ฉีดปากให้เลย
Things are.
What's that you got there?
My Emmy. That's if any of us make it out of here.